จิตนี้ละเอียดยิ่งนัก ผู้มีปัญญาพึงรักษาจิตอันเห็นได้ยากละเอียดยิ่งนัก มักตกไปในอารมณ์ตามที่ใคร่เพราะจิตที่คุ้มครอง เพราะจิตที่คุ้มครองดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ อธิบายความ จิตชื่อว่าเห็นได้ยากเพราะเป็นนามธรรมอยู่เหนือวิสัยของจักษุ ไม่อาจสัมผัสได้ด้วยอวัยวะสัมผัสทั้งห้ามีตาหูจมูกเป็นต้น ชื่อว่าละเอียดยิ่ง เพราะมีอารมณ์ละเอียด จิตโดยธรรมชาติเป็นสิ่งละเอียดประณีตและผ่องใส ที่เศร้าหมองและหยาบไปก็เพราะ อาคันตุกกิเลส การรักษาจิตย่อมมีค่าสูงกว่าการรักษาสิ่งใดเพราะจิตที่คุ้มครอง แล้วนำความสุขมาให้ พระศาสดาตรัสพระพุทธพจน์นี้ปรารภภิกษุรูปหนึ่งผู้กระสันจะสึก มีเรื่องดังนี้ เรื่องภิกษุผู้กระสันจะสึก พระศาสดาประทับอยู่ที่เมืองสาวัตถี บุตรเศรษฐีผู้หนึ่งใคร่จะพ้นจากทุกข์ จึงถามภิกษุผู้คุ้น ผู้คุ้นเคยกับสกุลของตนว่า ทำอย่างไรจึงจะพ้นจากทุกข์ได้ ภิกษุนั้นตอบว่า ให้แบ่งทรัพย์เป็นสามส่วนส่วนหนึ่งไว้ลงทุนประกอบการงาน ส่วนหนึ่งเลี้ยงบุตรภรรยาและครอบครัว อีกส่วนหนึ่งไว้ทำบุญให้ทานมีสลากภัตเป็นต้น บุตรเศรษฐีได้ทำตามนั้นแล้ว ต่อมาเขาได้ถามถึงบุญอันยิ่งขึ้นไปอีก ภิกษุได้บอกให้รับศีลห้าพร้อมด้วยสรณะสาม คือพุทธธรรมะและสังฆะ ให้รับศีลสิบ เขาจึงมีชื่อต่อมาว่า อนุปุพพเศรษฐีบุตรแปลว่า บุตรเศรษฐีผู้ทำความดีตามลำดับ ต่อมาเขาถามพระว่า จะทำอย่างไรต่อไปอีกจึงจะได้บุญมาก พระบอกให้บวชเขาก็บวช ได้พระผู้ ทรงวินัยเป็นอุปัชฌาย์ ผู้ทรงอภิธรรมเป็นอาจารย์ อุปัชฌายะอาจารย์ของเธอคอยสั่งนั่นสั่งนี่อยู่เสมอว่า นั่นควรนี่ไม่ควรจนเธอรู้สึกเอื่อมระอา เห็นว่าธรรมวินัยนี้คับแคบ ไม่มีที่เหยียดมือเหยียดเท้าจึงกระสันใคร่สึก เห็นไปว่าการอยู่ครองฆราวาสก็สามารถให้พ้นจากทุกข์ได้เหมือนกัน เธอหมดความยินดีในการประพฤติพรหมจรรย์ ไม่สาธยายอาการสามสิบสอง ไม่เรียนอุเทศเป็นผู้ผอมซูบซีด ร่างกายสะพรั่งไปด้วยเส้นเอ็น ถูกความเกียจคร้านครอบงำเกลื่อนกลไปด้วยหิดเปื่อย ภิกษุทั้งหลายเห็นเธอแปลกไปจึงถาม เธอบอกตามความเป็นจริงว่าอยากสึก เพราะเหตุนั้น ภิกษุทั้งหลายจึงนำเธอไปหาพระอุปัชฌายะอาจารย์ พระอุปัชฌายะอาจารย์ได้นำเธอไปเฝ้าพระศาสดา พระศาสดาตรัสถามทราบความโดยตลอดแล้วจึงว่า ถ้าเธอสามารถรักษาสิ่งสิ่งหนึ่งได้ก็ไม่ต้องรักษาอะไรอีก ธรรมและวินัยเป็นอันมาก เป็นอันเธอรักษาได้หมดและมีความสุขเป็นผลด้วย รักษาอะไรพระเจ้าข้า รักษาจิตของเธอนั่นแหละภิกษุ ข้าพระองค์พอรักษาได้พระเจ้าข้า พระศาสดาประทานพระโอวาทว่า ถ้ากระนั้นเธอจงรักษาจิตของตนไว้แต่ประการเดียวเธออาจพ้นทุกข์ได้โดยวิธีนี้ ดังนี้แล้วตรัสว่า สุดุดดะสั่งสุ สุนิปิปูนังเป็นอาทิ มีนัยยะดังอธิบายมาแล้วแต่ต้น